ปึ้งปึ้งไหนเองอะ
เบื้องหลังหนังดี MonoOriginal วันนี้เราก็กำลังอยู่กับซีรีส์เรื่องสัตย์เสือ ซึ่งเบื้องหลังที่เราจะพาไปดูในวันนี้ เป็นคิวหนีตายของเจ้าเข่ง รับบทโดยน้องบี แล้วไอ้ที่บอกว่าหนีตายเนี่ย เป็นการหนีตายแบบไม่ธรรมดาซะด้วย เรียกว่าหนีตายแบบ free running อะฮะ
สวัสดีครับ
เป็นไง
ตื่นเต้นนะครับ กลัวพลาดครั้งแรกเลยครับมาซีนแบบมี free running อะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย ตอนแรกนึกว่าปุ๊บ ข้ามไปจบแล้ว มีคันหนึ่งมาอีก
คือจะต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ ทีแรกก็คงจะต้องข้ามแค่สามล้อคันเดียวครับ ที่จิ๊บช่างภาพของเราเนี่ย ก็บอกประมาณว่าเฮ้ยเฮ้ยมันไม่เท่พอเลยว่ะมันต้องข้ามไปเลยสามล้อสองคันสามคัน แม่แล้วพี่จิ๊บเองเนี่ยก็มีการสาธิตกระโดดให้เด็กมันดูซะด้วย ก็ระวังด้วยครับกระดูกเคลื่อนมาจะถ่ายต่อกันไม่ได้ แล้วสำหรับใครครับที่อยากจะดูฉากนี้แบบเต็มๆครับว่าตัดต่อออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง ก็ไปติดตามได้ในซีรีส์เรื่องสัตย์เสือ
Set and action.